กราบสวีดัสสวัสดีเพื่อนที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับผมสังโฆนะครับในช่องสังโฆ Channel x2 ครับมาทุนหนึ่งหนึ่งสองครับโอ้โห มาจัดหน่อยแล้วกันทุนนี้ใครที่ชื่นชอบนะครับฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้สังโฆด้วยนะครับด้วยการเข้าร่วมกลุ่มกดติดตามแฟนเพจแล้วก็กดไลค์กดแชร์ต่างๆนะครับนะก็กิจกรรมแจกทุนแจกทุกเดือนอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับสวยงาม เดือนซ้าย J หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ไหลมาครับ ยังไม่เข้าครับผม คอนเซปต์ตรงนี้ทุนหลักสิบหลักร้อยครับ แตกพันหยุด ไม่ต้องทำถึงรอบนะครับรอบที่สี่ครับ สังเกตจากทุนได้ว่าเพิ่มทุนขึ้นไปครับมา ดูช่วงสายๆครับ สิบโมงครึ่งครับคลิปน่าจะได้ออนตอนเที่ยงนะครับดูดีว่าจะเข้าจะมาหรือเปล่ารอบนี้ โอเคเลื่อนต่อครับ สวยงามไปดี ไหลมาครับ บือบัมซัมเบ้ครับทั้งกระดาน สามสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ ครับไหลมา โอ้โหเกินไปเป้า หกสิบแปดจุดหกศูนย์ ครับ ลุยกัน ขออนุญาตขึ้น bet เลยครับ <coughs> มา bet สี่ครับ ดูกันหน่อยสาวถ้ำจับจกจะมาหรือเปล่าครับ สวยงามครับ ช่วงนี้ค่อนข้างจะตึงๆหน่อยนะ มันยังไม่พ้นอาทิตย์แรกของเดือนนะหรือพ้นแล้วแล้ววะ <laughs> เออยังยังพ้นแล้วสิ <laughs> วันนี้วันจันทร์แล้วนะเออหลงวันแล้วผม หยุดเสาร์อาทิตย์นะหยุดนานเลยเมื่อกี้ มาส่วนใครมีสเต็ปเทคนิคดีๆนะครับสามารถแนะนำทักทายกันเข้ามาได้นะครับหน้าไมค์หลังไมค์ได้หมดเลยนะครับทั้งสเต็ปใหม่ๆเทคนิคดีๆนะครับหรือว่าการเลือก bet เลือกเกมใหม่ๆนะก็พูดคุยทักทายกันเข้ามาได้นะครับเน้นย้ำอีกทีนึงสำหรับคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อเป็นความบันเทิงเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดโปรดใช้นะครับวิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับดูประกอบการตัดสินใจก่อนเข้าเล่นเท่านั้นนะครับมาดีมาไม่ดีเนาะโอ้โหได้เรื่องครับขออนุญาตขึ้น bet เลยครับมาครับ bet หก สวยงามครับ โอ้โหบึ้มปั๊มครับติดอย่างนี้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะเนาะไม่เข้าครับไม่เป็นไร ลุยกันไปยาวๆครับ สวยงามครับไหลมา เอมาครับผมสวยแจ่ม เคมา โอ้โหยังไม่เข้าครับผม หนึ่งแปดแปดจุดสี่ศูนย์ ครับ มา ขึ้น bet เลยครับ bet แปด จะแตกพันหรือไม่ครับ โอเคไหลไปครับผม มีลุ้นไหมครับเคเข้าครับโอ้โหไม่มาครับ โอเคขึ้น bet เลยครับหกร้อยครับจริงๆเพื่อนๆสามารถอยู่ได้นะแต่ผมมัน หลายรอบแล้วไง มันก็ต้องเอาให้ถึงพันให้ได้นะครับ <laughs> มันจะได้จบเกมได้เนาะ โอเคลุยกันต่อยาวๆครับ สิบช่องสาม ไม่มาครับ เลื่อนซ้าย เขียวนิวซับครับมาต่อวันนี้เหมือนฝนจะตกนะบ้านผมเหมือนพายุจะเข้านะครับก็ ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับร้อนๆแล้วก็มาฝนนะมันก็จะมีอะไรแบบบางคนเป็นหวัดอะไรอย่างนี้นะครับ แดดก็อย่าไปตากเยอะครับ scatter ครับมา สิบหมุนครับ ความหวังของผมเลยเนี่ย bet สิบครับเงินทุนหกร้อยนะถ้ามาถือว่าจบครับถ้าไม่มาก็ต้องเสียวไส้อีกสักรอบนะครับ เทคนิคไล่ bet นะครับผมจะเริ่ม bet ที่ bet สอง สี่ หก แปดนะครับนะสอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองอะไรไปขึ้นไปยี่สิบอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็นรอบท้ายๆรอบห้ารอบหกรอบเจ็ดอะไรแบบนี้ถ้ายังไม่มาอีกผมจะเริ่มเป็น bet หนึ่งนะเปิดด้วย bet หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เดิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของทุนนะครับสองร้อย bet สอง สามร้อย bet สาม สี่ร้อย bet สี่ไปนะครับสำหรับเพื่อนๆจะเอาไปทดสอบทดลองใช้ก็สามารถ limit ตัวเองไว้นะครับ ว่าจะไม่เกิน bet สี่นะคือแบบเล่นเฉพาะหนึ่ง สอง สาม สี่พอได้เท่าไหร่ก็จบหรือแบบจะลองเสี่ยงดูสัก สมมุติขึ้นมาสักสี่ร้อยใช่ไหมกับ bet สี่สูงสุดแล้วถ้ายังไม่มาเนี่ยก็ หยุดสักสามร้อยนะถ้ามันกินไปแล้วเหลือสามร้อยก็พอได้นะครับไม่ ไม่ว่ากันนะครับผมเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะส่วนผมต้องบึ้มบึ้มหน่อย แตกพันนะครับ จริงกำไรมันก็ไม่ได้เยอะแยะหรอกครับก็กว่าจะฝากได้นะกว่าจะมันจะมาแต่ละรอบนะครับมันไม่ใช่ง่ายๆนะ บางทีเล่นไป ห้าหกรอบไม่มาก็มีครับต้องมาแบบเออมาเล่นอีกสักหนึ่งรอบอะไรประมาณนี้เนี่ยแต่ผมต้องไปพักก่อนนะเขาเรียกอะไรไม่ใช่แบบ หัวร้อนแล้วปั่นต่อนี่เจ๊งแน่นอนครับทิ้งช่วงหน่อย เสียก็ควรจะเปลี่ยนที่เล่นนะครับได้ เราก็ควรจะเปลี่ยนที่เล่นด้วยเช่นกันนะครับไม่แนะนำให้เล่นที่เดิมซ้ำๆนะครับนะระบบมันเก็บข้อมูลเรานะครับ ว่าเอ้ยไอ้นี้แตกแล้วนะได้แล้วนะมันก็จะดูดคืนนะ เหมือนผมเล่นทุนใหญ่ไปอ่ะเออกำไรตั้งสี่ร้อยขึ้นมาแล้วใช่ไหม เปลี่ยนเบ็ดเท่านั้นแหละโอ้โหโดนดูดยับเลยขาดทุนไปพันหนึ่ง ก็นั่นแหละครับ วายติดสวยงามครับโคตรชอบอ่ะ คอมโบเข้าตรงกลางเป็นวายเนี่ยแบบยังไงมันก็มีลุ้นแตกสวยครับเคเข้าหน่อย โอ้โหเอาเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทครับตอนนี้ อีกแค่ร้อยนิดๆก็จะถึงพันครับ ดูดิ โอเคมีลุ้นครับ ไม่มาครับผม ยังนิ่งอยู่ เดือนต่อไหมครับ ดูนี้จะร้อยเปอร์เซ็นต์หรือไม่ครับสวยงามครับสิบช่องแรก ไม่เข้าครับ โอเคมีลุ้นครับ ยังไงต่อ ยังไม่มาครับ เคมาครับสวยงามไปดีเอดอกนี้เจ็ดร้อยยี่สิบครับบื้อบัมซัมเบ้ครับห้าสิบห้า มาดีครับจาน โอเค นิ่งจัด เคติดไหมครับ สวยงามครับไหลมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับติดไหมครับสิบช่องแรก บื้มบัมซัมเบ้ครับโอ้โหจบพัน เป็นที่เรียบร้อยครับโอเคครับจบ หนึ่งพัน กับอีก พันสองไป โอ้โหพันนิดหน่อยครับโอเคถือว่าทำเป้าของเรานะครับ คงต้องปิดจบเท่านี้ครับทุนหนึ่งหนึ่งสองครับจบ หนึ่งพัน กับอีกสิบสี่บาทนะครับ ใครยังชอบฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับอย่าลืมกดเข้าร่วมกลุ่ม ลิงก์อยู่ใต้คลิปวิดีโอด้านล่างนี้เลยนะครับเจอกันที่ใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย